ไฟห้องนู้นนะ
เดี๋ยวแกก็เอาสมุดไปลงไฟ
โอ้ยเปิดไฟห้องนู้นก่อน
ต้องแอบก่อนแล้วตาอย่าเล่นโทรศัพท์
เราจะเอาไปออก
เลิกเล่นเอามานี่
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
แกนี่นิสัยไม่ดีเลย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคนแอบดูสมุด
คนเข้ามาดูเยอะไหม
คุณออนเข้ามาดู
ใครนะ
คุณออนคุณออน
พี่ออนหนีหนูทำไมอ่ะ ทำไมพี่ออนหนีหนูอ่ะ
อุ๊ย เป็นหนังสืออะไรอ่ะเห็น
วิส
วันนี้หน้าสดไม่ได้แต่งหน้าเลย ใครมีคำถามอะไรถามน้ำตาลได้เลย
ถามมาเลยค่ะ
เคลียร์ทุกประเด็น
เคลียร์ทุกประเด็น
เรื่องความสุขเราก็จะเคลียร์วันนี้
เคลียร์มาเลยค่ะ
ค่ะ มีคนพิมพ์มากองพิมพ์มาฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลไม่รับสายค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลไม่รับสายค่ะ
ชุดเอาไปกี่ชุดน้ำตาล
หลายชุดมาก
ประมาณกี่ชุดครับพี่โจ
ไม่บอก
ถ้าเกิดรวมชุดว่ายน้ำด้วยก็น่าเกือบ20เนาะ
เกือบ20ชุดไป
5 วัน
ฮะ
50 ชุด
50ชุด
20 20
20ชุดไปเท่าไหร่นะ
5 วัน
5 วัน
5 วัน น้ำตาลไม่มีอะไรมากน่ารักค่ะเป็นกำลังใจพี่น้ำตาล นี่แหละมิสยูนิเวิร์สคนที่3ชุดของเธอสวยเกินแต่งตัวไม่ถูกคุณออนบอก
วันนี้เหรอคะ
ใช่ <laughs> อ๋อเอาไปนู่น
หนูขอโทษ
สวยมากเนี่ยมิสยูนิเวิร์สพี่ออนพิมพ์เอง
อ้าว
ก็บอกว่าจากกระเป๋าอยู่
ไม่ตั้งเลยหายพี่ออน
เอากล้องไปหลายตัวมีดำน้ำด้วย อันนี้เรารออะไรอ่ะรอถุง
คุณออนจะเป็นคนแต่งหน้าทำผม
คุณออนจะเป็นคนแต่งหน้าทำผมน้ำตาลที่นู่นนะคะ
พี่ออนเป็นคนแต่งหน้านะคะแล้วก็ทำผมด้วย
ใช่ ตอนนี้เรารออะไรอ่ะรอ
รอที่จะ
แพ็ค
อุปกรณ์ที่จะแพ็ค
ใช่
อุปกรณ์แพ็คกระเป๋าค่ะ
เราพาไปดูรองเท้าก่อนดีกว่าเปิดรองเท้าอย่างเดียวพอ
อุ้ยรองเท้า
มีรองเท้าที่อยู่ในห้องนู้นด้วยนะที่เราหยิบมาจากที่นุ่มเอามานะจ๊ะ
อ๋อ
เราเอาคู่ไหนไปบ้าง
มีอันนี้
อันนี้ไม่แน่ว่าเอาไปหรือเปล่านะไม่น่าจะเอาไป
สวยคู่กับเพชรสีม่วง
เอ๊ะเอา มีรองเท้าที่มีคนให้เป็นของขวัญวันเกิดด้วยจ้า
อ่ะรองเท้ารองเท้าที่มีคนไปตั้งกระทู้
ใครเอ่ย
ใครให้มาคุณออน
พี่ออนให้มาเป็นของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิด
ให้ดูแค่นี้ก่อนเป็นความลับ
เออให้ดูแค่นี้แหละ
อ่ะเนี่ยใคร
ดูเลยนี่ไง
มีอะไรมาคุยกันดีกว่ามาถามกัน
มีเราสองกล่อง
แล้วก็มีอะไรอีก
รองเท้าเยอะมาก
เยอะ
นี่
นี่
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของจิมมี่ชู
อันนี้อะไรอันนี้จิมมี่ชู จิมมี่ชูมีสองคู่
แพ็คอย่างดี ของจิมมี่ชูนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสปอนเซอร์รายหลักของเรา
สำหรับเราที่น่ารัก
รองเท้าที่น่ารักมากสวยมาก
สำหรับคุณมาก
เสื้อผ้าเครื่องประดับเมื่อวานพี่โจเอารูปลงกับเครื่องประดับเยอะมาก
อันนี้เราแพ็คแล้วไม่อยากเอาออกมาเยอะนะ
เยอะมากค่ะ เครื่องประดับแพ็คแล้ว
ก็มี
อ่ะให้ดูแค่นี้
ค่ะ
แต่เขาบอกว่ามันมีกระเป๋าหนังจระเข้ใบหนึ่งที่แสน
ก็มีค่ะ อ่ะใบที่สอง
ใช่ไหม
อ๋อ
ใบนี้นะ
ใบไหน
ใ
น้ำตาลโชว์สิ
บนี้200,000
นี่
ใบนี้ก็แสนกว่าบาท
ได้มา โชว์ใบอันนี้
อ่ะใบนี้ละกัน อันนี้ยังง่ายกว่า
ใบนี้ราคามัน
น่าจะแสนกว่า
แสนกว่าบาทนะคะจากอะไรเอ่ย
ก็มี บางกอกบุตรี
บาง อะไรนะคะ
บางกอกบุตรี
จากบุชรี
บางกอกบุชรี่ นี่
ไปกินต่อ
นี่สปอนเซอร์เรากระเป๋าสวยจริงแล้วก็อันนี้ เราจะเอาไป
ก็ประดับอีเว่ด้วย
เครื่องประดับของพรีเว่แล้วก็
อันนี้ อันนี้ กระเป๋าหนังจระเข้หนังแท้ อะไรอีกแว่นตา
อ๋อ มิลานเปเตอร์สัน
แว่นตาของ มิราเมริสัน
สวยมาก
จูเนีย
สวยมาก
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
แล้ว
อันนี้ก็จะเป็น
เครื่องประดับพีเว
เสื้อผ้าเยอะมากแต่เราพับไปแล้วนะ
เสื้อผ้าอันนี้ก็จะ
มีเปียบาแม
มีเปียบาแมง
ง
ของบาแมงนะคะ
นะคะ ใช
ของ
่
อันนี้ด้วยค่ะ
นี่แล้วก็เซอร์เฟส
Surface
แล้วก็
อันนี้บีแอปปาแมงนะคะที่เอาไป
มีผ้าไหมของกระทรวงวัฒนธรรม
นี่เป็นผ้า
แล้วก
ผ้าใหม่
ไหม
็ วชิรวิทย์นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบมือแล้วก็
มี
ปติญญา
จินยาอาซาวะ
ปฏิญญา
อาสาวา
แล้วก็ชุดว่ายน้ำอันนี้
น้ำ
ด้วยนะ
น้ำตาล
อ๋อ
มีใส่ชุดว่ายน้ำด้วย
ย่านนี้สิสำคัญ
ชุดว่ายน้ำเตรียมไป
นี่
นี่
ประมาณ10 ชุด
โอเอ็ม
นี่มีโพเอมด้วย
ของ Pro M ค่ะ
โอเอ็ม แต่เรายังไม่ได้บอกเปิดเผยว่าเป็นชุดเป็นยังไง
เขาถามอะไร
ใช่
บ้าง
ไม่เห็นมีใครมาถามคำถามอะไรเลยของน้ำตาล ไม่มีใครคุยเลยอะ
เออ
ไม่มีใครคุยกับหนูเหรอ
น้ำตาลจะโชว์ความสามารถพิเศษอะไรปีนี้
ไม่บอก ไม่บอก
เขาอยากบอกว่าอยากถามเรื่องภาษาน้องมั่นใจแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์
ก็คุยได้อะค่ะ ก็ เราก็ไม่ได้กังวลเรื่องนี้ หนูไม่ได้กังวลเรื่องนี้เลยนะ เพราะว่าเราไปตรงนู้นเราก็ต้องคุยก็ต้องสื่อสารอยู่แล้วไง
น้ำตาล
เคลียร์เรื่องอันนี้ความสูงก่อน เคลียร์เรื่องความสูง
หนูสูง 100
ตามบัตรประชาชน
หนูมีบัตรประชาชน
บัตรประชาชนมาดูปิดตัวเลขไว้ เดี๋ยวมาดูกัน
โอเค
เรามาเคลียร์ประเด็นเรื่องความสูง
เคลียร์ชัด
ไม่เดี๋ยวจะให้ดูพาสปอร์ตอันนี้ดีกว่าง่ายกว่าอีก
พาสปอร์ตนี่อยู่กับหนูก็มีพาสปอร์ต
ไหน อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว
ปิดเลขพาสปอร์ตไว้ด้วย
อืม ขอแจ้งป่ะ
นี่ค่ะ Hi
แจ้ง
เท่าไหร่
เห็นไหม
171
โอ้
นี่สูงจริงๆ171นะ จบเรื่องนี้
รู้เลยอยู่ที่ไหน
ได้ยัง
น้ำ ได้แล้วเพื่อนเรียก
อ๋อ
เพื่อนจะเรียกน้ำตาลว่าซูก้าไหม
ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันค่ะจะให้เพื่อนเรียกว่าอะไรดี
มา น้ำตาลไปรอบนี้อยากเจอใครสุด
เฮ้ยเขาเรียกว่าชาเลตใช่ปะ
<laughs> อยากเจอทุกคนค่ะ
ตอนหลังเจอเรียกชาเลตชาเลตเนาะ
แต่อยากให้เพื่อนเรียกไอ้นี่นะ
อืม
ชาเลต
ชาเลตใช้เพื่อนเรียกชาเลต
ชาเลตน่ารักเนาะ
ชาเลต ใช่
เขามาเขากองมิส s ูนิเวิร์สตั้งให้
ใช่กองมิสใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ กองมิยูเวิร์ตั้งชื่อให้นางว่าชาเลต
คือกองมิสยูนิเวิร์สบอกว่าหนูชื่อเยอะมากชูก้าน้ำทาน
ไม่ใช่ เขาเขียนผิด
ไม่ที่เขาพูดกับหนูอะตอนที่เขามา ตอนที่เขามา
ชูก้าน้ำตาลชาลิตา
ตอนที่เขามาถ่ายทำอะ เขาบอกว่าหนูชื่อเยอะมากเขาบอกว่าชูก้าน้ำทานชาลิตาชาเลตอะไรเยอะมากเลย
อ๋อ
ก็ถามว่าตอนนี้สัดส่วนน้ำตาลเท่าไหร่
<laughs> สัดส่วน
33ครึ่ง
สามสิบ
สามครึ่ง
สี่ 33
ครึ่ง
33ครึ่ง
เอว
เอล20
22ครึ่งถึง23
22 23 22ถึง23เนี่ยค่ะ
สะโพก
สะโพก36ใช่ไหม
เจ็ด
อืม
37
ก็เท่าไหร่33 ครึ่ง 22 ครึ่ง
รู้อะไรของตัวเอง
ไม่มันแบบว่ามัน
37
เป็นอยู่
เปลี่ยนไป
พี่โจ้จะจำสัดส่วนได้เพราะพี่โจ้ทำตลอดเวลาจะปั้นหุ่น
ฮะ
ถามว่าถ้าเข้ารอบ5คนจะใช้ล่ามหรือตอบเอง
ใช้ล่ามค่ะ
เนาะ
เราก็อยากสื่อสารให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารมากกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าหนูแบบพูดภาษาอังกฤษเข้าไปใช่ไหมแล้ว มันไม่ตรงกับอย่างที่หนูจะสื่อสารไปอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบ
มันพูดได้ไม่หมด
มันเสียตรงนี้มากกว่า
อืม
เราจะได้มี แบบ
ความหมายที่ลึกซึ้ง
เขาเรียกว่าอะไรนะ ความหมาย
แล้วก็อะไรนะ เขาบอกว่าเจอน้ำตาลที่เซ็นทรัลไม่กล้าขอถ่ายรูป
เจ๊
ที่ไหนนะ
ที่เซ็นทรัล
เจ๊เวิล
ทำเข้ามาได้เข้ามาถ่ายรูปได้นะ
ไม่กัด
ไม่กัด ไม่กัดนะคะ
อ่ะขอคำถามหน่อยค่ะ พี่น้ำตาลน้ำหนักลดลงเท่าไหร่หลังจากเป็น MUT
ถ้าไม่มีอะไรเก็บศพแล้วนะ
ฮะ
เก็บได้เก็บของ
ตอนที่
เพราะว่าเดี๋ยวจะไป
มาประกวดตอนนั้นมัน57ตอนนี้
เลเซอร์
กล้ามเนื้อ
มัน
มันตั้งแต่
54 ค่ะ
14ก็ลงไปเยอะ
แต่ตอนนี้เหมือนกับไม่ค่อยได้แบบชั่งน้ำหนักเลยเพราะว่าเน้นสัดส่วนเน้นกล้ามเนื้อมากกว่า
ฉีดสีนะคะ
เอว22ขึ้นโชว์สเต็ปหน่อย
ว้าย
ไม่
สเต็ปไว้รอ
ไม่ดูอย่าเพิ่ง
วัน มกราต้นเดือนมกราแถลงข่าวเปิดตัวชุดประจำชาติกับชุดราตรี
ใช่ค่ะ
พระโอน
นะไม่มีใครถามเดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าก่อนแพ็คของ
อ่ะให้ดูกระเป๋า
คือกระเป๋า
เดี๋ยวบอกว่ายังไม่ได้เก็บจริงๆ
อันนี้กระเป๋าแบบ3ใบ ใบเล็กๆอันนี้ยังไม่ได้เก็บเลย แล้วขอเก็บกระเป๋าก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
บายบายค่ะทุกคน
บาย
อืม